เรื่องเล่าสู่กันฟังเหล่านี้ครับอาจจะเป็นเรื่องที่คุณเคยได้ฟังแล้วครับไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเชิญรับชมได้เลยครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่าเราพร้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆให้กับคุณ เรื่องราวเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้วครับก็เป็นมุกผีในตำนานที่ เราเคยได้ยินได้ฟังกันครับวันนี้ผมขอกลับมานั่งเล่าให้กับท่านผู้ชม ได้ฟังกันนะครับก็นำไปเล่าสู่กันฟังต่อกันไปครับในบรรยากาศท้องทุ่งนาแห่งหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งตอนเช้าทำนาเกี่ยวข้าวแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีครอบครัวชาวนาครอบครัวนี้จึงต้องหารายได้เสริมตอนเช้าทำนา ตอนเย็น หาปลาเขาจึงใช้ช่วงเวลาช่วงหัวค่ำพลบค่ำเพื่อที่ให้การหาปลาของเขานั้นง่ายขึ้นไม่ร้อนจนเกินระหว่างที่เขาหาปลากันอยู่นั้นก็มีเสียงเหมือนเป็นฟองอากาศอยู่ใต้น้ำใน ที่นา หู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 ก็เป็นพวกกบพวกปลาว่ายกันอยู่ในนั้นเพราะฝนมันตกน้ำมันคงไหลมาอาจจะมีปลามีกบมาเขาก็ยังคงหาปลาต่อไป ระหว่างที่เขาหาไปอยู่นั้น ก็ยังมีเสียง เป็นฟองอากาศ ผุดขึ้นมาอยู่บน น้ำในที่นาของเขาบุ๋ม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  ยังไม่เอะใจ จนครั้งที่สามกับสิ่งที่เขาพบเจอเขาไม่คิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขามีเด็กคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากหนองน้ำในที่นาปุ้ม จุ๋มจุ๋ม หนาว หนาว ฝนตกออกมาจากเกาะเลยนะ ผีพูดไม่ชัด วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังกับมุกผีในตำนานก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเราครับแล้วเจอกันครับ